เมื่อจบเรื่องไอ้จระเข้กินคนนั่นได้ทุกเรื่องที่เจ้าอยากรู้ข้าจะไม่ปกปิดเจ้าเลย
ข้าจะรอวันนั้น
แม่หญิงตะเภาทองคือมนุษย์ที่ท่านหลงรักใช่หรือไม่ขอรับ
เจ้าแห่งท้องน้ำแต่ไปรักกับเผ่าพันธุ์อ่อนแอแบบนั้นเนี่ย
คนที่ไหนมันจะรักกับสัตว์เลื้อยคลานได้ลง
ข้าไม่เคยได้ยินจระเข้แปลงเป็นคน
นับแต่นี้เจ้าเป็นเมียข้า
ถ้านางยังอยู่ที่นี่จะเกิดผลร้ายอะไรขึ้นบ้าง
อย่าแตะต้องตะเภาทอง
มึงอย่าอยู่เลย
บอกข้ามาเถิดว่าเจ้าไม่รักข้า
ข้าจะไม่มีวันมีผัวคนเดียวกับน้องเป็นอันขาด
มึงผูกจิตอยู่กับสร้อยมึงออกมา
บ้าไปแล้วนะ
ออกมาที่ว่า
ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าแยกจากข้าเป็นอันขาด
ผู้คนบาดเจ็บล้มตายไปไม่รู้เท่าไหร่ต้นเหตุทั้งหมดก็คือข้าพอใจเจ้าแล้วหรือยัง
ไม่
เก่งแค่ไหนเอ็งก็เปลี่ยนความจริงไม่ได้จระเข้กับมนุษย์ไม่มีทางรักกันได้
พี่จะทำอะไรอ่ะพี่ไกรทองอย่านะ
ได้เวลาตัดสินกันเสียที
ศึกครั้งนี้จะต้องจบลงอย่างรวดเร็วที่สุด
ศึกเสน่หาไกรทองชาละวันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา หกโมงเย็น เริ่ม ยี่สิบหก กันยายนนี้